ถั่วดกๆไร้สารพิษสุดยอดเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับปลูกได้ประมาณสี่สิบห้าวันสวยมาก ลูกสวยๆดกมากครับดูครับครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาที่สวนแปลงเกษตรเกษตรอินทรีย์ท่านอาจารย์สุพจน์ครับวันนี้จะเป็นวันเก็บเกี่ยวไปด้วยนะครับนี่ครับสุดยอดเลยครับอายุก็ประมาณสักสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันนะครับก็จะเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆเด็กนักเรียนชั้นมสามครับที่อยู่ในชั้นเรียนที่เรียนวิชานี้นะครับเดี๋ยวไปคุยกับท่านอาจารย์สุพจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถั่วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สุพจน์นี
ครับผมสวัสดีครั่บ
อ้าวโครงการแนะนำโครงการหน่อยครับนี่ครับ
อันนี้เป็นวิชาเรียน
ครับ
เกษตรอินทรีย์
เยี่ยมยอดเลยครับ
ของ
อ๋อ
<coughs> มสาม
เด็กกำลังเก็บ
ระดับชั้นมสามของโรงเรียนวาริชวิทยา
ครับครับ
ตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิ
ครับ
จังหวัดสกลนคร
ปลูกถั่วพันธุ์อะไรครับพันธุ์ที่
ถั่วฝักยาว
เป็นพันธุ์
พันธุ์ลำน้ำพอง
อ๋อลำน้ำพองนี่
มันเป็นซอง
อ๋อ
เด็กเขาไม่ซื้อเป็นป๋องมันมันแพงไป
ครับครับ อ่าเป็น
ซื้อจำนวนเท่าที่เขาจะปลูกในแต่ละแปลง
อื
ผมให้นักเรียนรับผิดชอบแปลงละสองคน
ม ครับโอ
ตอนนี้ผลผ้ลิตก็ออกแล้ว
กำลังออกแล้ว
เนี่ยพอดีแล้วนี่
อ๋อ
พอดีกินแล้วนี่รุ่นนี้
เออรุ่นนี้พอดีกิน
ถือว่าอวบนะครับรุ่นนี้
อ่ารุ่นนี้
ใช้ได้เลย
อ๋อ
ถ้าเป็นตลาดนี่แบบนี้นี่ถือว่าเอาไปเอาไปขายแต่ว่าอยู่อยู่ที่นี่นี่มันมันต้องรุ่นนี้อ่าต้องรุ่นอวบๆหน่อย
อ๋อต้องรุ่นใหญ่หน่อยนึง อ๋อลำน้ำพองมันมีจุดเด่นยังไงครับลำน้ำพอง
ไม่หรอกก็ทั่วๆไปนี่แหละเพียงแต่ว่าการปลูกแบบนี้นี่คำว่าโตเต็มที่ของเกษตรอินทรีย์นี่มันก็จะลักษณะอวบ
แต่ว่า ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นข้างนอกนี่เขาจะมองเห็นว่ามันแก่แล้วขนาดนี้
ใช่ ใช่ใช่แต่
แต่แต่ของเกษตรอินทรีย์นี่พอดีกินขนาดนี้
จะประมาณนี้อืม
จะประมาณนี้ หรืออวบกว่านี้ก็ได้
ถ้าถ้าถ้าพูดถึง
มันจะไม่หยาบ
ถ้าพูดถึงในตลาดนี่ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่เขา
ก็เท่ากับไส้ดินสอแล้วไม่ใช่ไส้ดินสอเท่ากับ
เนี่ย เออ เออ
ด้ามดินสอนี่เขาก็เก็บแล้ว
ประมาณนี้ อื
อ่าแต่ว่าเกษตรอินทรีย์นี่ต้องรุ่นนี้ <laughs> รุ่นนี้นี่รุ่นนี้
ม ครับครับครับ อืม อืมโอ้รุ่นนี้เลย
<coughs> พอดีกินนี่มันไม่ได้หยาบนะมันจะกรอบ
นี่ ใช่ไหมครับผมลองชิมแล้วครับสุดยอดรสชาติอร่อยมากเลย
อืม มันจะกรอบ อืม
นี่ประมาณนี้เหรอครับ
รุ่นนี้พอดีต่ำ
<laughs> เหมือน
<laughs> มีน้ำมีนวลสักหน่อยเนี่ยรุ่นนี้
เออ การปลูก
อืม
ประมาณกี่วันถึงได้เก็บผลผลิตครับที่อาจารย์สุพจน์ปลูกมา
สองเดือนแล้วมั้ง
สองเดือนประมาณนั้น
ครับ
แต่ก็เป็นให้เรียนรู้ให้เด็กเขาเรียนรู้ปลูกด้วย
ครับวันนี้แหละเป็นวันแรกที่เริ่มเก็บเก็บผลผลิตมันก็จะทยอยออกเรื่อยๆทีนี้
อ๋อ ใช่ไหมครับ
แต่เกษตรอินทรีย์นี่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
มันจะแก่ช้า
อืม
ก็คือมันจะวายหรือมันจะภาษาบ้านอีสานเรียกว่ามันห่วย มันจะห่วยซ่า
เออ ครับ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 
อืมก็คือมันจะเก็บกินได้นาน
เก็บกินได้นาน
อ่าถ้าเป็นเคมีเกษตรเคมีนี่
อ๋อ
ไม่นานมันก็จะเริ่มเฉาเหี่ยวแห้ง
ครับครับ อืม
หมด
อืม
ผลผลิตแล้ว
มันก็จะเหี่ยวไปเลย
ครับเหี่ยวเฉาก็ให้ผลผลิตน้อยลง
แห้งไปเลยเนาะแต่นี่เขียวมากเลยครับปีนี้
แต่ทำแบบเกษตรอินทรีย์หรือกสิกรรมไร้สารพิษแบบนี้นี่
ครับ
มันจะกินได้ยาวนาน
อื
บางทีกินอยู่ได้เป็นครึ่งปี
ม โอ
<laughs> มันก็จะออก้ไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ทยอยออกไปเรื่อยๆ
ครับครับสวยมากครับ โอ้ชม
มันจะเหี่ยวเฉาช้า
ใช่ไหมครับ
ครับ
ปุ๋ยที่ใส่เป็นปุ๋ยของ
ปุ๋ยที่นักเรียนทำเองครับ
ทำเอง
ใช้สูตรง่ายๆขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละครับน้ำหมักจุลินทรีย์
ครับ อื
แต่น้ำหมักจุลินทรีย์อยู่ที่นี่ที่ผมทำนี่
ม ครับ
ผมเตรียมตัวนี้ให้เด็ก
เออเออเออ
นี่คือ
โอ้นี่
<coughs> นี่คือเจ้าเจ๋งนะครับ
ครับ
เป็น จุลินทรีย์
ครับ
กลุ่มที่ ไป ย่อยสลาย ตัว P ตัว K คือฟอสฟอรัสและกับโพแทสเซียม ที่มันตกค้างอยู่ในดิน
อ๋อ ครับครับครับ
ที่ดินมันไม่ สลายออกมาแต่ว่าเจ้าเจ๋งจุลินทรีย์ตัวนี้
อ๋อ ครับ
มันจะไปย่อยสลาย ฟอสเฟต
ครับ
กับโพแทสเซียม สามารถที่จะพืช ดูดซึมเข้าไปได้
อ๋อตัวนี้มี
ครับ
สรรพคุณอันนี้เป็นเป็นสรรพ
อันนี้เป็นผลผลิตของศีรษะอโศก เครือข่ายศีรษะอโศก
อ๋อครับ ปกติเขาขายซองเท่าไหร่ครับเนี่ย
แคปซูลหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาท
อ๋อแคปซูลหนึ่งเราใช้ใช้งานได้เยอะไหมครับปริมาณเราไปหยอด
เป็นแคปซูล แคปซูลตัวนี้
เอาใส่ยังไงวิธีการใส่
วิธีการก็คือ รอแคปซูลตัวนี้เทลงไปในน้ำเปล่าหนึ่งลิตร
ครับ
ทิ้งไว้หนึ่งคืน
อ๋อ ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วเอาน้ำที่แช่ขยายเชื้อออกไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
อืม
เอาไป เติมลงไปในน้ำเปล่าอีก
ครับครับ
ยี่สิบลิตร
อืม
ถ้าจะใช้ให้หมดในในในเม็ดเดียวนี่ยี่สิบลิตร
อืม ครับครับ ครับ
แล้วเอายี่สิบลิตรไปฉีดพ่นได้หนึ่งไร่
อ๋อ
ฉีดพ่นได้หนึ่งไร่ครับ
ประมาณนั้นเลย
ครับ แต่มันก็มีสีแดง สีฟ้าอันเหลืองๆนี่คือคือตัว
ครับ
หลักอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันหายไปตัวหนึ่ง สีแดงนี่บำรุงตอนมันเป็นหมากเป็นผล
อ๋อ
สีฟ้านี่บำรุงตอนมันมันออกดอก
ครับ
แล้วมีอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียว
ครับ
บำรุงตอนต้นมันยังเล็ก
อ๋อตอนต้นเล็ก
มันก็มีระยะของการใช้งาน
อืม
แต่จุลินทรีย์ที่เราทำเองก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ ครับ
จุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์ที่ได้จากน้ำพ่อน้ำแม่
อืม
ที่ได้จาก น้ำแม่ก็คือพวก หน่อไม้หน่อกล้วย
ครับครับครับ
ที่มาหมักกับน้ำตาลแล้วมันก็จะได้จุลินทรีย์กลุ่ม
ครับ
ที่มันมีฮอร์โมน
ครับ
ที่จะมาเร่งพืชตอนมันพืชยังเล็ก
อ๋อ
และก็มีฮอร์โมนที่ได้จากน้ำที่ได้จากการหมักฟักทองหรือกล้วยน้ำว้าอะไรเนี่ย
ครับ ครับครับ
หรือมะละกอแก่จัดอย่างนี้หรือมะละกอสุกอย่างนี้
ครับ
อันนั้นก็คือในช่วงที่บำรุงผลคือคือตอนนี้แหละ
อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็เอาน้ำหมักพวกนั้นมาฉีด
อืม นี่เลย
ฉีดให้ถูกใช้ให้เป็นกับระยะเวลาที่มันเหมาะสม
อืม
ก็เจริญเติบโต
สุดยอดเลยครับเนี่ยครับสวยมากไม่มีแมลงเลย
ครับ แมลงก็
<laughs> เป็นฤดูหรือเปล่าครับฤดู
<laughs> มีอยู่บ้างแต่มันก็คงจะกำจัดกันเองตามระบบนิเวศ
ครับครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ ฆ่าแมงมุมไม่ได้ฆ่าแมลงวันไม่ได้ฆ่ามดไม่ได้นั่นเลยมันก็จะ
ครับ อืม
กินกันเองในระบบ
อืม
นิเวศตัวห้ามตัวเบียนอะไรของมัน
ครับครับเนี่ยเดินชมฝั่งนู้นครับสวยๆเลยครับเนี่ย
ครับ
วันนี้นักเรียนก็จะเก็บผลผลิต
เอาเก็บเลยนะนักเรียนเก็บเลยนะ
อ่านักเรียนเก็บเลยครับเก็บผลผลิต
กินโชว์ดูหน่อย
เดี๋ยวกินโชว์เดี๋ยวลองชิมครับนี่ผมจะลองชิมดูครับ
<laughs> ยังไง ไม่เท่านะ เนี่ยขนาดนี้ถือว่าไม่เท่านะครับนี่นี่ดูไม่แก่นะพอดีกิน
อืม อืมอืม หวาน
ในการทำแบบเกษตรอินทรีย์นี่พอดีกิน
ผมชิมไปด้วยครับสุดยอดเลยครับนี่ครับ
ลักษณะอย่างนี้ มันจะเกิดตั้งแต่ข้างล่างนี่ขึ้นมานะครับ
อืมอืม
จะเกิดตั้งแต่ข้างล่างนี่ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม กรอบมากเลยครับ
นะครับขึ้นมา หางเราก็ทำง่ายๆนะครับ
อืม เชือก
ใช้เส้นเชือก
อืม
นี่ครับ คุณคุณจูเนียร์เห็นไหมนี่
ประหยัด เห็นครับเห็นครับ
เส้นเชือกไม่ใหญ่นะครับ
อืม
เป็นเมนเป็นแกนหลัก
ครับผม
แล้วก็ ผูกด้วย ไส้เสือ <laughs> เส้นได้ไส้เสือ
<laughs>
เห็นไหมครับนี่
อันเล็กๆเส้นแดงๆเนี่ย
เล็กเพื่อที่จะนำต้นถั่วตอนมันยังเล็กนี่ขึง
เออ
ขึงขึ้นมาผูกกับเมน
เมียนใหญ่ข้างบน
แล้วก็ให้มันไต่เลื้อยขึ้นมาพันขึ้นมานะครับ
ครับ
นะครับ
ประหยัดด้วย
อ่า อ่า
อืมเส้นเดียวเล็กๆเลยไม่ขาดนะครับ
เดี๋ยวเล็กครับ แต่พอมันพันขึ้นมาหาเส้นเมนหลักแล้วนี่มันก็
ครับ
มันก็จะพันกันไปเอง
อ๋อ
มันก็จะพยุงกันไปได้
ตัวนี้ปลูกแล้วประมาณสองเดือนก็แสดงว่า
ประมาณนั้นครับ
ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์มันจะเก็บได้นานใช่ไหมครับอีกนานเลยประมาณหลายเดือน
บวกไปอีกสามเดือนก็ยัง <laughs> ยังกินได้เรื่อยๆครับ
<laughs> บวกได้สามเดือนครับตอนนี้เด็กนักเรียนก็กำลังเก็บครับเป็น
ครับ
โครงการเป็นของชั้นเรียนเกษตรอินทรีย์ท่านอาจารย์สุพจน์เนี่ยครับสวยๆมากเลยสวย
ที่สำคัญคือกินแล้วสบายใจ
ผมยังกินเลยผมตอนนี้ผมสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สุพจน์ผมก็กินอยู่นะครับ
<laughs> สบายใจ
เออเยี่ยมยอดเลยครับนี่ครับ ถ้าพูดถึงเอาไปขายก็ฝักหนึ่งฝักยาวขนาดนี้มันอวบมาก
โอ้เดี๋ยวนี้ ราคา
เนี่ย
สิบฝักนี่น่าจะเลย ห้าบาทหกบาทไปแล้วมั้ง
ใช่ไหมครับ อืม เอามาโชว์ครับอู้สวย
เอามา เอาวัดดูดิยาวขนาดไหน
ว้าวเด้อ ถั่วนี่เนาะแบบนี้มันอวบ
อวบ
ต่ำ
เนี่ยพอดีตำเลยรุ่นนี้
อืมไหนลูกเอามาโชว์หน่อยลูก
น่า ฉ่ำน้ำเลยล่ะรุ่นนี้เนี่ยอวบขนาดนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ป๊อดนี่ครับนี่
อันนี้คนก็อวบถั่วก็อวบ
<laughs> คนงาม สุดยอดเลยครับนี่ ถั่วลูกๆนักเรียนครับเขามีความสุขกับการเก็บถั่วเอามายืนยืนมายืน
มาเอามาโชว์เอามาโชว์
มายืนหน่อยลูกมามายืนโชว์มา
เก็บมาแล้วเอามาเบิ่งดู
โอ้นี่ถั่วมัดหนึ่งมัดละสิบเดี๋ยวจะซื้ออยู่เดี๋ยวจะ
เอาไปกิน
เอาไปยืนตรงนั้นลูก
อันนี้มาเลยสามสิบค่ะ
อ่ากินไม่หมดก็แจกเพื่อนบ้าน
<laughs> ขายกูมัดละสามสิบเอามายืนยืนยืนไป
สอง แจกฟรีเลยเหรอ
ขาย
อืมถั่วเอาเดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะ
กินแจกแลกขาย ตามหลักเกษตรอินทรีย์
เยี่ยมยอดเลยครับเอายืนลูกยืน
พอเพียง อืม
เอ็มมาถ่ายรูป
อืม
อ่า
นี่ว่าอันนี้นี่ ผู้ค้าโยนถูกไหมคะ
หวานนะครับ
อืม
ผู้ค้าครูลองกินดูค่ะ
อืม เอาเอามาชิมดู กรอบนะ
<laughs> ครูจูเนียร์หมดไปหลายฝักแล้ว
อืมจริงจริงจริง หมดไปหลายฝักครับไหนดูลูก
ฟังค่ะ
เวลาเด็ดฝักเด็ดยังไงครับท่านอาจารย์
หมุนครับ
หมุน
จับตรงนี้แล้วก็หมุนค่ะ
อะไรลูกวิธีการเด็ดฝัก
เอาสาธิตการเก็บ
อ้าว
ฝักถั่วหน่อยครับ
เอานี่ฝั่งนี้นี่นี่นี่
อันนี้เนี่ยเนี่ยถั่วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกๆจะเด็ดให้ดู
ฝักนั้นเออเอา ดูดู
อ่าหมุนครับนี่ถ้าไม่หมุนมันก็จะฉีกใช่ไหมครับเยี่ยมยอดอู้สวย
มันจะ ถ้าไม่หมุนบางทีมันหัก คาขั้วแล้วทำให้มัน
อืม
เป็นเชื้อโรค
สุดยอดเลยครับได้หลายตังค์เดี๋ยว
อาจจะลุกลามในแปลงครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะขอซื้อหน่อยนะ
ให้ฟรีเลยค่ะครูสองหน่วยห้า
อืม ละสิบบาทประมาณสิบฝัก
สิบฝักเหรอ
ถ้าน้อยกว่านั้นอีกแปดประมาณแปดฝักถ้าถ้าลูกใหญ่โตขนาดนี้ นะครับ
ถ้างั้นอันนี้ก็เอาไปขายสัก
อาจารย์
สิบฝักสิบบาทฝักละบาท
ฝักละบาทนับฝักเลยครับนี่ อาจารย์สุพจน์ครับหลังจากที่เราเด็ด
ครับ
เด็ดอย่างเงี้ยเด็ดออกมาแล้วเนี่ยเราเราได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ไม่ครับเราถือว่าเราใส่ปุ๋ยเต็มที่แล้ว
อ๋อปุ๋ย
ถ้าจะทำอีกก็คือฉีด พ่นปุ๋ยทางใบครับให้ให้ปุ๋ยทางใบ
อ๋อฉีดพ่นทางใบเราฉีดยังไงครับใช้
เราใช้น้ำหมักคือน้ำพ่อที่หมักจาก พวกมะละกอพวกกล้วย
อ๋อ
ผสมกับกรดน้ำนม
อืม
อืม
เป็นกรดน้ำนมผสม
เป็นกรดน้ำนม
เป็นสูตรของ
เป็นสูตรที่มีอยู่ในหลักสูตรที่ผมสอนนี่แหละ
อ๋อ
อืม เขาเรียกว่า แอล เอส M
อืมครับ ครับ
L A S
อ๋อ
lactic acid
ก็ หลังจากที่เราเก็บแล้วประมาณสองเดือนกว่าสามเดือนเราได้ฉีดไหมถ้ามันจะตายแล้วเนี่ยตอนช่วงไม่เลยปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ก็ปล่อยไปครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็
อืม
ถ้าฉีดนี่ ถั่วนี่ก็จะกรอบไปอีกเท่าตัว
หวานครับผมลองชิมแล้วสุดยอดถ้า
มันจะหวานจะกรอบไปอีกถ้าฉีดด้วยกรดนม
ถ้ายิ่งลูกเล็กๆยิ่งกรอบเลยครับกินกับ โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
น้ำพริก เอาลูกเอามาโชว์หน่อยลูกมาขยับมาใกล้ๆมาทั้งหมดเลยลูกมา
เราเอากรดนมกับน้ำหมักน้ำพ่อมาฉีดกันพรุ่งนี้จะพาเอา
เอามาลูกมาขยับเข้ามาใกล้ๆมาเข้ามาผู้ชายมา
น้ำหมัก มาฉีดนะครับ เพิ่ม
มาลูกมามาเนี่ยมารวมกันเออท่านอาจารย์ด้วย
ความดกและก็เพิ่มรสชาติของถั่ว
ท่านอาจารย์สุพจน์ด้วยครับ อาจารย์สุพจน์หันมาทางนี้ครับผมเอาเอาลูกมามา
ครับ เอานักเรียนชายมานี่หน่อย
เว้ยตำตำตำ
ครับทันไหมครับตอนนี้
อืม
โอ้นี่แหละสุดยอด
เอาเอาร่วมกัน นี่
อืม
นี่ถั่วอื
<laughs> ถั่ว
ม เออเอาโชว์โชว์โชว์
รุ่นนี้ ไม่หยาบนะครับ
อร่อยเลยตำสามฝักก็อิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ตำฝักเดียวก็อิ่มค่ะ
อืม อืมใช่ไหมอ่าดูดูดูเดี๋ยวเอา เยี่ยมใส่กล่องน้ำเออเยี่ยมยอดเดี๋ยวจะ พวกเรานะครับนักเรียนชั้นม สาม สุดยอดเลยได้ได้อาชีพไปทำใช่ไหมครับอาจารย์สุพจน์ฝากให้กับลูกๆหน่อยครับฝาก
ครูคะหนูหนูอยากหนูอยากเลี้ยงหมูค่ะ
แนวคิด เออ อยากเลี้ยงหมู อ่าครับผม
ข้อคิดนะครับก็ เรียนรู้แล้วมันก็จะอยู่ในหัวของเรานี่แหละ
ครับ ครับ
ส่วน ในชีวิตประจำวันในอนาคตก็
เกษตร
เราทำอยู่ทำกิน ก็ใช้สูตรแบบนี้แหละหรือพัฒนาสูตรจากที่ครูสอน มีการ advance ปรับปรุงอะไรให้มันดีกว่าครูสอนนี่อีกก็ยิ่งดีนะเราก็สามารถค้นคว้าทดลอง ปลูกไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรพวกนี้ไม่ตายตัว องค์ความรู้พวกนี้สามารถต่อยอด
ครับ
เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ
อ๋อสุดยอดเลย
สามารถที่จะเอาเป็นอาชีพ หลัก เลี้ยงชีพของตัวเองได้นะครับเรื่องเกษตรอินทรีย์
ครับ
นะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ใครจะสนใจมากน้อยขนาดไหนนะก็แล้วแต่เขา
โอเคขอบพระคุณมากครับทีมงานท่านอาจารย์สุพจน์ทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านอาจารย์สุพจน์
เราปลูกถั่วได้กินแล
อ่ายกชูหน่อยชูหน่อยเยี่ยมยอดเลยนี่ครับครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ
้ ว ขี่หยังก็ดีเบิด
สุดยอด
ยกเว้น
อร่อย เยี่ยมยอดครับ ขอบคุณครับอาจารย์สุพจน์ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกถั่วแบบไร้สารพิษจากเกษตรอินทรีย์กลุ่มเกษตรอินทรีย์ครับ อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ